ปืนใหญ่ลังกาสุกะ ปัตตานี FC ทำไมต้องเป็นตาปืนใหญ่ แล้วลังกาสุกะคืออะไร วันนี้บอลบ้านเราจะเล่าให้ฟังครับ สโมสรฟุตบอลปัตตานีครับเป็นอีกหนึ่งทีมจากชายแดนใต้ที่มีแฟนบอลท้องถิ่นเยอะที่สุดทีมหนึ่งในประเทศ โดยเกมที่พวกเขาเล่นในบ้านครับมักจะมีแฟนบอลจำนวนมากเข้ามาเชียร์อย่างสม่ำเสมอ เมื่อเทียบกับทีมอื่นทางภาคใต้ครับ จังหวัดปัตตานีครับเคยได้คัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันโปรลีกที่จัดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2542 โดยปัตตานี FC ทำได้เพียงแค่จบอันดับสุดท้ายครับทำให้เป็นเหตุผลที่ต้องถอนทีมออกจากการแข่งขัน เนื่องด้วยงบประมาณที่ไม่เพียงพอ และเป็นทางชลบุรีครับที่ขึ้นมาแทนในโปรลีกจนกลายมาเป็นทีมใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยในปัจจุบัน จากปี 42 ครับเป็นเวลา 10 ปีเต็มๆที่มหาอำนาจฟุตบอลแดนใต้หายไปจากสารระบบฟุตบอลไทย ทั้งที่ปัตตานีครับพวกเขาเคยคว้าแชมป์โลกพระราชทานชิงแชมป์ภาคใต้มาแล้วถึง 3 ครั้ง จำนวนผู้ชมในเวลานั้นในสนามก็ไม่แพ้ทีมจังหวัดใกล้เคียงอย่างสงขลาและสตูลเลยแม้แต่น้อย แฟนบอลปัตตานีในเวลานั้นพวกเขาทำได้เพียงแค่แอบเชียร์ทีมละแวกเพื่อนบ้านอยู่อย่างเงียบๆครับ นับว่าเป็นช่วงเวลาเลวร้ายสำหรับคอบอลปัตตานีเลยทีเดียว ต่อมาในปีพุทธศักราช 2552 ครับ หรือในปี 2009 มีการจัดการแข่งขันลีกภูมิภาคที่เปิดโอกาสให้ทุกทีมเข้าร่วมได้โดยไม่ต้องเล่นรอบคัดเลือก ทำให้ปัตตานี FC ครับเข้าสู่วงการฟุตบอลไทยอีกครั้งเพื่อเรียกความยิ่งใหญ่และศรัทธาของพวกเขากลับมา โดยการนำทัพกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ครั้งนี้ของปัตตานีครับ มีนายสุกีฮายีซาแม ด็อกเตอร์หนุ่มวิสัยทัศน์กว้างไกลเข้ามาดูแลทีม และยังมีการแต่งตั้งแบแม นีแม นีเดฮะ เป็นผู้ฝึกสอน และการกลับมาครั้งนี้ของพวกเขามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สโมสรฟุตบอลปัตตานี ที่เรารู้จักกันในนามปัตตานี FC และมีการนำปืนใหญ่พญาตานี อันเป็นปืนใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรลังกาสุกะในอดีต ซึ่งเป็นที่ตั้งของปัตตานีในปัจจุบันมาประทับไว้บนตาสโมสร ซึ่งนี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าปืนใหญ่ลังกาสุกะ ปืนใหญ่คู่บ้านคู่เมืองอาณาจักรลังกาสุกะนั่นเองครับ ปัตตานี FC ครับพวกเขาใช้สนามอบจ.ปัตตานีเป็นรังเหย้า สนามนี้มีจุดเด่นที่สีสันอันสดใสระดับ 5,000 ที่นั่ง ทำให้ได้ชื่อเล่นว่าสนามเรนโบว์สเตเดียม นอกเหนือจากเรื่องตาสโมสรแล้วคงหนีไม่พ้นเรื่องของแฟนบอลที่ยังคงเหนียวแน่น แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน พวกเขายังเหนียวแน่นเสมอ และที่สำคัญครับ พวกเขาร้องเพลงเชียร์ทีมรักของพวกเขาเป็นภาษามาลายู ภาษาพื้นบ้านของจังหวัดปัตตานี ปัจจุบันครับ ปัตตานี FC ลงเล่นในไทยลีก 3 โซนภาคใต้ และฤดูกาลล่าสุด 2022-2023 ครับ พวกเขาจบอันดับที่ 4 ของตาราง และทั้งหมดนี้คือปืนใหญ่ลังกาสุกะ ปัตตานี FC ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ bolthai.com และวิกิพีเดียสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบอลบ้านเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าอยากให้ผมทำทีมไหนทางภาคใต้เม้นต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านกันไปก่อนบอลบ้านเราเพื่อคนบ้านเราสวัสดีครับ